วันนี้เราจะมาดูวิธี ตั้งมาร์ค เครื่อง สอง เค ดี นะครับ วีโก้ เราก็มาดูที่ ข้อเหวี่ยงนะครับที่เฟืองข้อเหวี่ยงเฟืองข้อเหวี่ยงมันจะมีเลขห้าบอกอยู่นะครับ ห้า ก็มาประ มาประกบกับ เฟืองสะพานนะครับ จะมีเลขห้าอยู่เอาห้ากับห้าประกบกันนะครับ เฟืองสะพานอีก ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ จะมี เป็นเลขสี่นะ เลขสี่ เลขสี่ตัวนี้ต้องมาประกบกับ เฟืองปั๊มดีเซลนะครับ สี่กับสี่ประกบกัน ส่วนสามตัวนี้เป็น มาร์คของ balance นะครับ มาร์คเฟือง balance ตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้มันไม่มีนะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ไม่มี balance มาดูฝั่งปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่อง ตรงนี้มันจะมีเลขหนึ่งบอกอยู่นะครับ หนึ่งกับหนึ่งประกบกัน แล้วข้างบนก็จะมี เลขศูนย์ตรง mark กับตรงนี้นะครับ เลขสองมันจะเป็น mark balance นะครับ นี่เลยครับตามนี้เลย